โอเค เดี๋ยวเราก็มาถอด ตัวนี้กันนะครับ ถอดหม้อกรองดูกรองอากาศครับ ตอนนี้ซีลโช้คเราเสร็จแล้วนะ เปลี่ยนซีลกันฝุ่น ซีลน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนซีลเรียบร้อยให้ตั้งขึ้นนะครับ อย่าเอานอนนะ เดี๋ยวน้ำมันกับแก๊ส กับอากาศมันไหลหากันนะ เท่าที่ทราบมา ก็คือเอาตั้งไว้อย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่โช้คแล้วก็ขึ้นรถไว้แล้วก็จะถอดยาง แล้วก็ถอดล้อหลังออกเพื่อไปทำสีนะครับ ของแต่งน่าจะถึงวันพรุ่งนี้ พอผ่านมา2วันละ3วันก็ได้ของแล้วนะ คันนี้รับรองว่าสวยสวยจริง แต่ก็เก็บสภาพเยอะก็เห็น แต่คือหลักๆ ไม่แท้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นมานะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ มีแค่รอยขนแมว เล็กๆน้อยๆก็ไปเก็บชุดสีก็คือไปขัดขนแมวนะครับ ขัดเก็บชุดสีแล้วก็เดี๋ยวมาใส่ไฟซิ่ง ด้านหน้ากันนะ นี่ไฟซิ่งนี้นะ เดี๋ยวให้น้องอาร์มเป็นคนมาติดตั้งให้ตรงนี้นะครับ ถอดไว้ละ ถอดไว้ให้น้องอาร์มละทำไม่ยากละ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาถอดกรองอากาศเดี๋ยวมาดูกรองอากาศกันนะครับ ขาตั้งกล้องไปไหนไม่รู้ว่ะ ถอดไม่ยากครับ ถอดไม่ยาก เดี๋ยวถือแล้วถ่ายเลย อยากจะล้าง MotoGP มาก ทำไม่ยากนะครับ แต่ตอนยก ถังออกนั่นแหละยาก เพราะมันอยู่ใต้ถังนะกรองอากาศตัวนี้นะครับ มันอยู่ใต้ถัง เดี๋ยวจะทำล้อเป็นสีน่าจะสีดำครับ ให้มันคุมโทนดำน้ำเงิน ให้ดำเยอะกว่าหน่อยนึง อาจจะแปลกตาหน่อยนึง ลั่นแต่เช้าเลยวัยรุ่น ตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้เลยใช่ไหมวัยรุ่น มีกรองอากาศนะครับ เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะ เปลี่ยนทิ้งไปเลย มีเยอะ <laughs> มีเยอะนะครับกรองอากาศ วางไว้นี่ก็ได้ปะ ก็ได้ กรองอากาศอะไรนี่ไง กรองอากาศนะ ใส่ของใหม่ไปเลยนะ ประมาณนี้ สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับเรามาต่อกันเลยนะ หลังจากที่เราส่งชุดสีไป เคลือบแก้วนะนี่คือผลงานการเคลือบแก้วของมิวกาลาดนะครับนี่ ใสๆอย่างนี้เลยนะอาจจะมีฝุ่นหน่อยนึงนะ <laughs> ผมเอามาไว้ตรงนี้นานแล้วนะนี่ ใสๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะ นี่ดีดูความต่างอันนี้คือพลาสติกที่ใช้งานแล้วมันไม่ได้เคลือบนะครับเดี๋ยวเคลือบก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ สติกเกอร์ไม่ได้ติดใหม่นะครับไม่ใช่ของใหม่นะนี่ดูคราบที่เราขัดยังอยู่นะครับ เราต้องเอาผ้ามาเก็บอีกทีนึงนะตอน ทำคลิปรีวิวรอบคันนะครับ นี่คือ สติกเกอร์เดิมเลยนะแค่มาขัดเก็บลายขนแมวนะครับนี่ดู นี่คือการทำรถขายของร้านผมนะครับ นี่คือการทำรถขายของร้านผมนะครับ นี่ดู นี่ กว่าจะออกมาสวยเหมือนที่เพื่อนๆชอบแต่ละคันนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนี่ของแต่งครับมีชิวหน้ากาดหม้อน้ำอุดกระจกท่อแต่งนะครับอกสนามโอ้โห อกสนามของแท้ผู้สนับสนุนเยอะมากจ่ายตังค์มาด้วยนะ <laughs> มีท้ายสั้นให้นะครับมีไฟเลี้ยวแต่งให้อีกนะยังไม่ได้ถอดนะครับอันนี้คือล้างโครงเรียบร้อยเปลี่ยนกรองอากาศเรียบร้อยเหมือนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ ดีไลท์ใต้ไฟโคมไฟ อยู่นี่นะเดี๋ยวจะเช็ดถังน้ำมันล้างใหม่นะครับ มาดูนะครับนี่ การล้างรถนะครับ แห้งๆอย่างนี้เลยนะ นี่หน้าเครื่องนะครับ นี่ฮะ เลขเครื่องเห็นชัดๆนะครับ นี่ก็กว่าจะเป็น R15 by PeeJune BIGBIKE Phayao ก็เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละนี่คือทำด้วยใจนะครับนี่ยังไม่ได้ฉีดเคลือบเงาเลยนะเนี่ย นี่อันนี้ทำสีใหม่นะครับ นี่ สวยงาม เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จได้เลยนะคันนี้ก็ถือว่ารอนะ ซื้อไปไม่ต้องแต่งนะครับยางเหลือๆยางแบบใหม่เนี่ยนี่ มันไม่โฟกัสว่ะ นี่นะนี่ เห็นไหม ซีลโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำมันเครื่องเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกรองน้ำมันเครื่องอีกนะครับนี่ เปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวรอชมตอนผมใส่ของแต่งเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ หรือว่าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปอีกทีตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันโอเคครับ โอเคตอนนี้เราใส่ ของไปเยอะเลยนะมาดูไฟหน้ากันนะครับ มาดูไฟหน้ากันนี่หล่อไหมล่ะ ชุดสีเลี่ยมเลี่ยมเลยนะครับมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เลขกิโลอยู่ที่ เลขกิโลอยู่ที่ 26,000มาตั้งกล้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดี๋ยวรอใส่อกสนามแล้วก็เดี๋ยวพร้อมลงขายหน้าวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะน่าจะได้ลงขายแล้วนะคันนี้นะเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอเค